สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Kru Ben Channel นะคะ วันนี้ค่ะ เราจะพาเพื่อนๆไปชมสวนทุเรียนภูเขาไฟกันนะคะ ที่ตำบลพรานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษเนาะอำเภอขุนหาญนะคะ เป็นหนึ่งในอำเภอที่ปลูกทุเรียนภูเขาไฟค่ะ ซึ่งตัวอำเภอเนี่ยจะอยู่ห่างจากจังหวัดศรีสะเกษประมาณ 60 กิโลเมตรค่ะทุกคน เราจะใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงเนาะ จะพาเพื่อนๆไปอัปเดตนะคะ ว่าทุเรียนที่นี่พร้อมออกสู่ตลาดหรือยัง ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะทุกคนทุเรียนภูเขาไฟเนี่ย เกษตรกรจะเก็บเกี่ยวผลผลิตสู่ตลาดก็จะประมาณพฤษภาคมค่ะ ซึ่งจะประมาณปลายปลายพฤษภาคมเนาะ ซึ่งจะช้ากว่าทุเรียนทางภาคตะวันออกนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ย ถ้าเพื่อนๆไปซื้อทุเรียนมารับประทาน พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าเป็นทุเรียนภูเขาไฟจากจังหวัดศรีสะเกษไม่จริงนะคะทุกคน เพราะว่าทุเรียนภูเขาไฟจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยเขาจะเก็บเกี่ยวผลผลิตออกสู่ตลาดก็ปลายเดือนพฤษภาต้นมิถุนาเป็นต้นไปนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆไปชมสวนกันเนาะ เพื่อนๆพร้อมหรือยังไปกันเลยค่ะ นี่คือดินภูเขาไฟนะคะทุกคน เขาจะมีลักษณะพิเศษค่ะ เป็นสีแดงเด่นชัดเลยนะคะ สังเกตนะคะ เนื้อเขาจะละเอียดทำให้เขาระบายน้ำได้ดีนะคะ อุดมไปด้วยแร่ธาตุที่พืชต้องการเลย โดยเฉพาะแร่ธาตุตัวนี้นะคะ เป็นแร่ธาตุที่สำคัญที่สุดก็คือซิลิคอนค่ะทำให้พืชแข็งแรง ต้านโรค แมลงและหนอนได้ดีนะคะ ปลูกพืชได้ทุกชนิดค่ะ แล้วก็ปลูกพืชได้งอกงามมากกว่าดินทั่วๆไปด้วย โดยเฉพาะถ้าปลูกทุเรียนแล้วก็ทำให้มีรสชาติ หวาน กรอบ เนื้อละมุน กลิ่นไม่ฉุนทำให้เป็นที่มาของคำว่า ทุเรียนภูเขาไฟค่ะ มาถึงแล้วนะคะเพื่อนๆ สวนทุเรียนภูเขาไฟตำบลพรานอำเภอขุนหาญค่ะ ลักษณะเด่นของทุเรียนภูเขาไฟนะคะเพื่อนๆ เนื้อเขาจะเนียนค่ะ หวาน กรอบ กลิ่นไม่ฉุนนะคะ โดยทั่วไปพันธุ์ทุเรียนที่เขานำมาปลูกเนี่ยนะคะ จะเป็นพันธุ์หมอนทองนะคะเพื่อนๆ แต่เมื่อนำมาปลูกในดินภูเขาไฟเนี่ย จะทำให้เขามีรสชาติที่เปลี่ยนไปนะคะ ตามความอุดมสมบูรณ์ของแร่ธาตุนะคะ ต่อไปนะคะ จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมสวนทุเรียนแต่ละสวนค่ะ ซึ่งสวนทุเรียนแต่ละสวนนั้นปลูกทุเรียนไม่พร้อมกันนะคะทำให้ต้นทุเรียนมีอายุแตกต่างกัน ขนาดของต้นก็แตกต่างกัน และผลทุเรียนก็แตกต่างกันด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆออกมาให้รับชมค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ